ไฮโซสาวเคลื่อนไหวแล้วหลังโดนโยงเป็นมือที่สาม เจเจตรินและปิ่นเก็จมณี จากกรณีที่มีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดารามีคู่รักดาราเซ็นใบหย่ากันไปหมาดๆ ซึ่งคู่ที่ถูกโยงก็คือเจเจตรินและปิ่นเก็จมณี ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงความจริงแต่อย่างใด เพียงแต่ช่วงหลังพบว่าปิ่นเก็จมณีได้โพสต์ข้อความเศร้าอยู่บ่อยครั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุดทางด้านไฮโซมายด์ แพรวปรียา ซึ่งเป็นบุคคลที่โดนโยงว่าเป็นมือที่สามของเจเจตรินแล้วก็ปิ่นเก็จมณี ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรม โดยได้บอกว่าเห็นคนตีความกันไปต่างๆนานา ตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องออกมาชี้แจงอะไร เพราะกลัวคนคิดว่าจะมาเอากระแส มายระวังมากๆ แต่เหมือนใน ติ๊กต็อก ทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิม ก็เลยคิดว่าควรชี้แจงในส่วนของตัวเอง ว่ามายมีสามี มีลูกที่น่ารักมากๆรู้จักกับพี่เจ ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งค่ะ ปลอก่อนแชร์ข่าวอะไรที่ผิดๆ อยากจะให้ทุกคนนึกถึงความรู้สึกของครอบครัวแล้วก็ลูกๆของมายค่ะ เพราะว่ามายรักเขาที่สุดค่ะ